สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู ที่ขาย ร้านขายโครงตานกนะครับเป็นโครงตานกกับโครงสยามนะครับผม พิกัด ร้านทั่งทองสากเหล็กนะครับ สำหรับท่านใดที่ ไอ
สวัสดีครับผม
<laughs> ลืมเลยตัวนี้ ท่านใดที่หาอยู่นะครับเป็นโครงตานกนะครับหรือว่าโครงสยามที่ร้านนี้ เฮียเขามีขายนะครับปล่อยเงินดาวด้วยนะครับผม ก็จะมีไอตัว
นกใจไม่มี
เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ
สามหมื่นหกใช่ไหม
สามหมื่นหกพันห้าร้อย อ่าเนี่ยครับ แล้วตัวใหญ่ นกตัวใหญ่นี่อ้าวไม่มีนะครับมีหน้าร้านตัวเดียวนะครับรู้สึกของจะหมดนะครับ
มีแต่ เอ็น ที สิบหก
ม
เอ็น ที สิบเอ็ด
ี อ่ามีแต่ เอ็น ที สิบเอ็ด
เอ็น ที สิบเอ็ดไม่มีบางคน ฝากช่องด้วยนะครับ
อ้าวฝากช่องไหมฝากช่องว่า
ไม่ฝากแล้ว
ฝากสินี่
สวัสดีครับฝากช่องคนโคกรถไถทองคำด้วยนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ที่คอมเมนต์ถามผมมานะครับว่าที่พิจิตรที่ไหนมีขายนะครับ แนะนำร้านทั่งทองสากเหล็กนะครับผม เฮียใจดีครับเข้ามาพูดคุยกันได้ มีทั้งเงินดาวนะครับ แล้วก็เงินสดนะครับผม แล้วก็เป็นอุปกรณ์ การทำนาทุกอย่างนะครับ มีสายพานด้วยนะ แล้วก็มีเครื่องเอ้า <laughs> มีเครื่องขายด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นเครื่อง
จากพวก
แซด ที ก็มีนะครับ ก็วันนี้ พี่เจ๊กมาจัด แซด ที ใหม่ไปหนึ่งตัวนะครับ ร้อยห้าห้า อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับบอกว่าพี่เจ๊กมาดาวไปนะ
ราคาเงินดาวนะครับผม
ราคาเงินดาวนะครับผมไม่ใช่ราคาเงินสด
เดี๋ยวจะมีมาม่าอีก
เดี๋ยวจะมีมาม่านะครับ <laughs> อันนี้ผมแนะนำร้านให้นะครับนี่อุปกรณ์ปั๊มพวก อ่า ยงสายยางมีครบทุกอย่างนะครับผม
ยามาฮ่า เอ็ม แซด ยามาฮ่า ไม่ได้เขาก็มีขาย
นี่หาง เป็นหางก็มีนะครับ
เออของมืดใหม่มั้ง
เฮ้ยเป็นของอยุธยาแท็กเตอร์เนี่ย
มือสองหน่อย
อ่าเป็นของอยุธยาแท็กเตอร์นะครับหางหางก็มีนะครับมิตรชาวนานี่
มิตรชาวนา
ของมิตรชาวนานะครับแล้วก็
ทะเล
ทะเลทอง
ทองพนัสนิคม
อ่า
ทะเลสาบ
ลุงหางลุงเพชรก็มีนะครับผมนี่ หางลุงเพชรแล้วก็เป็นอ่า พวกหางอยุธยาแท็กเตอร์นะครับ
น่ามีกิโลด้วยนะ กิโลตะช่าง
เอาไปทำไมอ่ะ
จะไม่ขาย
จำจำเสียงก็ได้ไหมเพื่อนๆ เอ้ามีลิงหางลิงลมก็มีนะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็มี นี่นะครับเป็นโครงตรานกมีทั้ง เอ็น ที สิบเอ็ด ก็มีนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งพัด หลายอย่างนะครับ วันนี้มาไม่ให้เสียเที่ยวนะครับมาจัดไปหนึ่งตัว อุปกรณ์เยอะนะครับมีขายทุกอย่าง นี่ครับวินจะเลือกเอาหน้าไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าร้านกันนะ อันนี้เข้าเข้าทั้งหลังนะครับเนี่ย
ทำไมพี่ชอบเข้าข้างหลัง
<laughs> โอ้นี่ครับเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวเก่านะครับผม ยังมีขายอยู่นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวเก่า นี่นะครับท่านใดที่ต้องการหา ไอ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับตัวเก่า ยังมีขายอยู่ครับที่ร้านนี้ เดี๋ยวผมพาดูหน้าร้านนะครับ
นี่มาถ่ายผมถ่ายดิ
อันนี้อยู่แผนกจัดการนะครับถ้ามาติดต่อ
อย่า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 
มาติดต่อด้านนี้นะครับ
หน้ายังไม่แต่งเลยโอ้โหจะมาถ่ายเลยตอนนี้ไม่ได้เลย
โอ้ไม่จำคนสวยไม่จำเป็นต้องแต่งนะครับ
แล้วขายไงไอ้เสือภูเขาอ่ะ กี่หมื่น
สี่หมื่นสามค่ะ
กี่หมื่นสามเสือภูเขาอ่ะ
อะไรนะ ไหนเอา ไหน
น่ะ
น่ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู
นู่นน่ะเสือภูเขาอ่ะ
เขาเรียกเสือภูเขาใช่ไหมเขาเขาไม่เรียกเอวอ่อนเหรอ
เอวอ่อนนั่นแหละ
<laughs> นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหน้าร้าน
เอวอ่อนเสือภูเขาอ่ะ สี่หมื่นสาม
ราคาสี่หมื่น สี่หมื่นสามพันบาทนะครับ
ขับเคลื่อนล้อหน้า
เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเอวอ่อนนะ
เอาลองขึ้นมานั่งแล้วดู
ลองขึ้นดิล่ะ เป็นไหนแบบให้หน่อยดิล่ะ
นั่งเจ๊กอยู่ละเออนั่งเอกนั่นแหละ
ใช่ใช่
เอาขึ้นมานั่งหน่อย นั่งเอก อ่าขึ้นมาแล้วน่ะ ถอยหลัง
นี่นะครับ สี่หมื่นเท่าไหร่นะสาร สี่หมื่นเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามนะครับผม นี่ เป็นเกียร์อยู่หน้าๆนี่นี้ รีวิวโดยช่างเอกนะครับ ใส่เกียร์ดิ <laughs> เออ นี่เลี้ยวใช่ไหม อย่าด่าผมนะครับวันนี้ผมทำกันเล่นๆนะ อันนี้มาดูหน้าร้านนะครับอุปกรณ์การขายร้านนี้เยอะมากนะครับผม มีรถตัดหญ้าก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นไอตัว เอ็น ที สิบหก ตัวใหญ่นะครับผม ไอพี่ตัวนี้เท่าไหร่นะ
สี่หกห้า
สี่หมื่นหกพัน ตัวใหญ่นะ สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามเหรอ อ่าสี่หมื่นสามนะครับผมตัวใหญ่ เอ็น ที สิบหก นะครับ สิบสี่ เอ็น ที สิบหก พัดนะครับตัวท็อปนะครับผม เนี่ย เป็นใบหน้าห้าครับวงสามสอง ก็มีอุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างนะครับที่นี่ อ่า ร้าน ทั่งทองอะไหล่ยนต์นะครับพิกัดสักเหล็กนะครับผม
รถยังไม่มา
ที่ถามผมว่าซื้อที่ไหนที่ไหนนะครับคือ อันนี้จะเป็น เขาเรียกรถอะไรนะครับเรียกไม่ถูกเนี่ย นี่เป็น อาร์ ที ไอ แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นี่ยังมีไอตัว อาร์ ที ตัวเก่าอยู่ครับเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับผม ยังมียังมีเหลืออยู่หนึ่งเครื่องนะครับ เนี่ยเผื่อเพื่อนๆท่านใด อยากจะหาไปใช้นะครับยังยังเหลืออยู่นะครับ แต่ผมจะเอาร้อยห้าเขาไม่มีแล้วนะหมด เอาที่มันไม่มีอ่ะ ถ้ามีปุ๊บผมจะต้องเสียตังค์ไง ถอยถอยถอยเจ๋งตุ้ม โอเคนะครับ นี่เป็นหน้าภายภายหน้าไม่ภายไอหน้าร้านนะครับผม ก็จะเป็น ทางโซนพิจิตรนะครับ ถ้าเข้ามา สอบถามข้อมูลหรือว่าราคาเกี่ยวกับอะไรต่างๆได้นะครับที่นี่ มีขายหมดทุกอย่างนะครับผม สี่สาม นี่ เอ็ม ที สิบหกนะครับ สี่หมื่นสามครับผม อ้าวคุณรถไปแล้ว โอ้ ลูกขุบ เมื่อกี้ลืมดูนะครับยาวน่าจะประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับนี่ สำหรับลูกขุบ เมื่อกี้ลืมสังเกตนะครับ น่าจะได้นะความยาวนะครับสองเมตรห้าสิบ ก็มีพวกปั๊มน้ำพวกอะไรนะครับมีครบทุกอย่างนะครับผมสายพงสายพาน
ครับ ฝากช่องโอ้ไถทองคำด้วยนะครับ
อ่า ฝากช่องนะครับ เขาดังกว่าผมนะมาจะมาฝากผมนะครับผม เอาโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ฝากช่องเลย